เฒ่ามันยังมีคู่เลยเพคะ
โอ้ย โอ้ย คิดหยังก่อน
เอาละลูก พ่อคิดหยังล่ะ
หม่อมฉันคิดว่า
พระธิดาคิดว่าจังไดเนาะ
หม่อมฉันคิดว่า
คิดว่าจังได
หม่อมฉันคิดบ่ออกเลยค่ะ
เอ้า
บ่คือดอก เสด็จพ่อ
อันไหนลูก
มื้อนี้ลูกมามีแนวสิมาทูลนำสนองพะยะค่ะ
มีเรื่องใดลูกหลานพ่อองค์หญิงเมืองไหน
หม่อมฉันบ่เพคะ
โอ้ย บ่แม่น มื้อนี้ลูกเห็นบ่าวดอกไม้ก็งามๆ อยากให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ทอดพระเนตรพะยะค่ะ
โอ้ย เมื่อคืนนี่เฮ็ดว่าวแล้ว ซักว่าวอยู่เมื่อคืนอยู่ว่ะ
พระองค์
เออ
หม่อมฉันไปหาหมอมาเพคะ หมอบอกว่างดชักว่าว 1 อาทิตย์พะยะค่ะ
โอ้ย ว่าซั่น
อีหลีได้ไหมคะ หมอว่าให้หม่อมฉันงดชักว่าวพะยะค่ะ
โอ้ย
มันคนละอย่าง
ว่า
เออ
พูดได้สาม
มันคนละว่าวเหรอ
คนละว่าวได้เลย
ว้าว เฮ้ย หม่อมฉันดีใจด้วยเหรอ ที่รัก ไปชักว่าวแข่งกันทหารไป เออ ไปชักว่าวแข่งกัน ไป ไป
โอ้ย บางอาจที่มาชักว่าวแข่งกับทหารเราเลย
เอาเลย
เนี่ย
ชักว่าว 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 เออ ชักว่าว สาวน้อง
บ่คือดอกเสด็จพ่อ หรือว่าสิขออนุญาตพระทหารพีบ่น้องหลา
หม่อมฉันว่า หม่อมฉันบ่ไปนำพระองค์ดอกเพคะ
เอ้า คือสิบ่ไป
หม่อมฉันบ่อยากไปตีกลองน้ำกะเทยต้มเพคะ
ว่าไปตีกลองยาวในจับบ่กะบ่ ถ้าสั่นลูกทูลลาดีกว่าเพคะเสด็จพ่อ
ไปสนุกเดี๋ยวแดดไปนอนก่อนเลย
พะยะค่ะ
ไปลูกไป
ตามมาหลอดปะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์ทั้งสองก็ทรงพักผ่อนพระวรกายเถิดพระเจ้าค่ะ เดี๋ยวหม่อมฉันจะพาเข้ารถไปหาซักว่าว